ค่ะอัปเดตหน่อยค่ะอาการ
อ๋อดีแล้วค่ะหายดีแล้วค่ะแต่ว่ามันก็จะมีรอยเอ่อ รอยแผลเป็นตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งก็คุณหมอบอกว่าประมาณหกเดือนก็จะเริ่มจางลงค่ะอันนี้เอาเมคอัพปิดไว้ค่ะ
อืม อืมทีนี้เราต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะหลังจากนี้
ก็เอ่ออย่าหกล้มอย่าอย่าโดนกระแทกอย่าใส่ส้นสูง
อืม
เราก็ใส่ เราก็ใส่ส้นสูงเพราะว่าเรากลัวเตี้ย <laughs> ก็ก็ประมาณนี้แหละค่ะก็อย่าเล่นอะไรโลดโผนมาก
อืม
ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าใช้เวลาหกเดือนก่อนที่กระดูกที่คอมันจะเชื่อมติดกันค่ะตอนนี้ก็ประมาณแค่สามเดือนเองค่ะก็ครึ่งทางละ
อืม ตอนนี้ใส่เหล็ก
เหล็กไทเทเนียมค่ะก็เป็นแบบ แบบไทคือ ระหว่างเนี่ยตรงระหว่างข้างหลังข้อต่อค่ะ
ข้อต่อ อืม
ก็เป็นหญิงเหล็ก
อืม
มีผลกระทบอะไรต่องานละครไหมคะ
ตอนที่ไปผ่านี่ถ่ายละครอยู่ค่ะถ่ายอยู่สองเรื่องก็ต้องลาแล้วก็หมอให้พักเดือนนึงแต่ก็ต้องกลับไปถ่ายแต่ว่าตอนนั้นถ่ายเล่นนางฟ้าค่ะก็ยืนเป็นนางฟ้าก็ไม่เป็นไรก็เก้าวันก็ต้องไปถ่ายแล้วเพราะเขาต้องปิดกล้องอะค่ะก็จริงๆแล้วผลกระทบก็ไม่มีนะคะเพราะว่าเราก็แบบ ลางานได้แล้วก็กลับมาทำงานได้ตอนนี้ชีวิตดีขึ้น เยอะมากอยากจะบอกหลายๆคนนะคะทางบ้านที่แบบ มีความรู้สึกว่าแขนชาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำกายภาพบำบัดไม่หายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยต้องลองไปทำไอ้นี่ดูไปเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ดูแล้วจะเห็นว่าทำกายภาพเนี่ยถ้ามันไม่ช่วยอ่ะเราต้องมาทนแบบสามปีสี่ปีสิบห้าปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันยิ่งมันจะแย่ลงแย่ลงเนี่ยให้ไปลองไปปรึกษาคุณหมอดูนะคะแล้วแล้วแบบชีวิตดีขึ้นเลยอ่ะ
อืม
คือแบบเดือนเดียวที่แบบเจ็บแล้วก็แบบออดออดแอดนิดหน่อยเดือนเดียวแล้วก็หลังจากนั้นคือแบบรู้สึกดีขึ้นเป็นคนละคนเลยอะค่ะอืมดีมากเลยค่ะ
อืม เป็นเพราะกำลังใจดีหรือเปล่าคะ
เข้าเรื่องนะ
<laughs>
<laughs> เข้าท็อปค่ะเอ่อก็ด้วยค่ะด้วยด้วยมันก็ต้องมีคนดูแล
อืม อืม
ที่ที่ให้กำลังใจอยู่ข้างๆอะค่ะก็ทิกเกอร์
อืม
<laughs> น่ารักมากค่ะก็คอยช่วยคุณแม่
อืม
ค่ะ
ตอนทิกเกอร์ช่วยอะไรบ้างคะพี่นิโค
อืม
<laughs> ก็คอยดูแลป้อนน้ำป้อนข้าวตอนที่อยู่โรงพยาบาลค่ะแล้วก็กลับกลับบ้านทำอะไรมากไม่ได้ก็ทิกเกอร์ก็จะเป็นเหมือนแบบ
อืมอืม อืม
นั่งไม่นั่งไม่ติดอะทุกหนึ่งนาทีก็ทิกเกอร์หยิบนี่ให้แบบนี้หน่อยหยิบนี่แบบนี้หน่อยก็วิ่งไปหยิบอะไรเงี้ยอยู่ในช่วงที่ยังสั่งได้อยู่
อืม อืม
สั่งยับเลยให้ทำนู่นทำนี้เขาก็ทำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมช่วงอ้อนน้อง
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วเรื่องหัวใจล่ะคะ
นั่นค่ะเดี๋ยวก็โอเคอยู่ค่ะเหมือนเดิมค่ะก็ ก็เป็น ยังไงดีอะคะก็ยัง เหมือนเดิมค่ะก็ยังไม่ได้มีอะไรแบบ คืบหน้าที่ที่ที่หลายๆคนถามถึงอะนะคะ
อืม
ก็ไม่ได้รีบอะไรก็ดูกันไป แต่ก็เท่าที่รู้จักกันก็เป็นคนที่ดีนะคะ แล้วก็น่ารักดีค่ะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เข้ากันได้ มีทะเลาะกันบ้าง แต่ว่าเคลียร์กันแล้วก็มันก็ทำให้เข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่พี่ป่วยเขา
ก็น่าจะ
เขามีแบบให้งดงานหรือว่าอะไรพักไหมดูแล
ใครคะ
เอ่อหมายถึงแฟนพี่อะ
อ๋อ ไม่ละค่ะเขาไม่มาเขาก็แบบเรื่องงานอะไรก็เขาก็มันก็เป็นเขาก็ปล่อยให้เราตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีเอ่อเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ message มาถามโทรมาถามเป็นไงบ้างเจ็บไหมปวดไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เอ่อคอยเตือนให้ทานยาเป็นคนชอบลืม ก็มีการเตือนให้แบบ ให้กี้เป็นคนไม่ค่อยดูแลตัวเองอะค่ะเขาก็คอยคือเขาเป็นคน ประเภทแบบตรงต่อเวลาแล้วก็เป็นคนแบบมีวินัยสูงอะแล้วเราเป็นคนที่ไม่มีเลย <laughs> ก็เลยเขาก็เหมือนกับว่าช่วยเราในเรื่องนี้ค่ะ